นะคะเราจะมาพาเพื่อนๆนกวนขนนนะคะขนนที่เราจะนำมากวนในวันนี้เป็นขนนที่แก่จัดและสุกงอมนะคะสุกงอมฉะนั้นแล้วเนี่ยวัตถุดิบที่เราเตรียมก็มีแค่ขนนนะคะมีกะทิกล่องนะคะ ที่ใส่กะทิเนี่ยเพราะขนมไม่มีความมันมีแต่หวานนะคะไม่มีความมันเราต้องใช้กะทิไปช่วยในเรื่องของความมันวาวนะคะแล้วก็มีน้ำตาลเล็กน้อยนะคะเพื่อให้เนื้อขนมเนี่ยมีความยืดหยุ่นติดกันนะคะแล้วก็เกลือนิดหน่อยเพื่อที่จะให้มันรสชาติมันเข้มขึ้นนะคะเท่านั้นเอง ฉะนั้นแล้วกวนขน,นมีสี่อย่างที่ต้องเตรียมนะคะก็คือเนื้อขนนกะทิน้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะทำเป็นอย่างไรนะคะกวนเอามาดูนะคะว่าขั้นตอนของการกวนขนนนะคะวันนี้เราใช้เนื้อขนุนสามกิโลน้ำกะทิ 250มิลลิกรัม1กล่องนะคะน้ำตาลทรายประมาณ200กรัมแล้วก็เกลือประมาณ1ช้อนชานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าในเมื่อเราต้มไปเรื่อยๆแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะอันนี้นะคะเรา ได้ทำการต้มผ่านไปแล้วประมาณ15นาทีนะคะเนื้อขนมของเราเริ่มนิ่มแล้วนะคะ,นะคะเริ่มนิ่มแล้วเราก็คนบ้างไม่ให้ติดก้นหม้อนะคะไม่ให้ติดก้นกระทะเดี๋ยวจะไหม้นะคะต้มไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้นะคะเราได้ผ่านการต้มนะคะกวนมาแล้วประมาณ30นาทีนะคะเนื้อขนมจะเป็นลักษณะนี้เลยคะ่ะทีนี้ลืมบอกไปนิดนึงนะคะว่าการทำขนมกวนเนี่ยนะคะเราจะไม่ใช้เครื่องปั่นเนื้อขนมละเอียดแล้วมาต้มนะคะเพราะว่า เส้นของขนมหรือว่าเนื้อของขนมเนี่ยนะคะละเอียดไปแล้วเนี่ยเวลามากกนนะคะจะเป็นลักษณะเหมือนแป้งกวนธรรมดานะคะไม่มีเอกลักษณ์ของตัวเนื้อขนมเลยนะคะฉะนั้นแล้วเราจะใช้วิธีการใช้ขนมทั้งยวงเนี่ยค่ะมาต้มนะคะแล้วก็ใหค้ค่อยค่อยละลายนะคะค่อยค่อยเละไปเรื่อยเื่อนะคะตอนนี้ก็ผ่านการกวนต้มมาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมง นะคะคเราจะต้มต่อกันนะคะไปจนแห้งเลยนะคะกดดต่อไปเลยะคะ่ะตอนนี้เรากวรมาผ่านมาได้แล้วนะคะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะสันน่ารับทานนะคะสวยดีนะคะเดี๋ยวเราจะกวนต่ออีกประมาณ เกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะนะคะเดี๋ยวแห้งนี่จะกวนมาแล้วนะคะผ่านมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะกวนต่อนะคะต้องกวนต่ออีกระยะหนึ่งนะคะนี่ใกล้จะใช้ได้แล้วนะคะอีกมระยะหนึ่งก็พอปันน้นได้ก็ นี่เราควนผ่านไปประมาณชั่วโมงนะคะแห้งได้ประมาณระดับนี้นะคะเราต้องควนให้ให้ไม่ติดกระทะเลยนะคะกลิ้งได้ไม่ติดกระทะนะคะนี่เริ่มใช้ได้แล้วนะ เพื่อนคะกวนได้ในระดับนี้แล้วก็ใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนเ่คะหลังจากชมคลิปนี้แล้วชอบไหมคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบ คลิปต่อไปในเคล็ดลับใหม่ๆม,มานำเสนอเพื่อนๆอ,อีกนะคะสวัสดีค่ะ